สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ ASUS TUF Gaming A สิบห้า โน้ตบุ๊กสเปคแรงที่เหมาะกับการเล่นเกมซีเรียสจริงจังพร้อมกับความทนทาน รวมไว้ในเครื่องเดียว สวัสดีสวัสดีมิตรรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมดรีมมาได้อัพกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ครับเราเปลี่ยนแนวกันบ้างเราจะมาแนะนำสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อโน้ตบุ๊กเกมมิ่งโหดๆ อย่าง ASUS TUF Gaming A สิบห้า กันบ้างดีกว่าครับ ส่วนจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ไปดูกันเลย let's go เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของหน้าจอและการดีไซน์ รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบห้าจุดหกศูนย์ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ไม่สามารถทัชสกรีนบนหน้าจอได้เนาะ ค่า refresh rate หน้าจอของรุ่นนี้ครับให้มาเยอะถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ เลยนะครับ ยิ่งค่า refresh rate หน้าจอของเราเยอะเท่าไหร่นะครับ หนึ่ง แน่นอนแหละความสบายตา แล้วก็ สอง ครับความไหลลื่นในการดูสื่อคอนเทนต์ก็ดี หรือแม้กระทั่งการเล่นเกมครับบอกได้เลยว่ามันเนียนตาแล้วก็เพลินตามากๆแล้วครับอ่ะผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมติเราเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส เนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าเขาเนี่ยกำลังเดินมานะครับ มันจะเห็นทุกๆย่างก้าวของเขาเลยว่า แต่ละก้าวของเขานะครับ เงามันเป็นยังไง ตัวของเขากำลังเดินไปทิศทางไหน มันจะสามารถรีดประสิทธิภาพในการเล่นเกมของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และก็เอาง่ายๆครับ มันฟินกว่าแค่นั้นเองนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ สองจุดสาม กิโลกรัมนะครับ สองจุดสาม กิโลกรัม ถ้าเทียบกับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งส่วนใหญ่ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ สามารถแบกไปเล่นที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้แนะนำให้เล่นอยู่ที่บ้านก่อนนะครับ เป็นช่วงกักตัวนะ ไม่แนะนำออกไปข้างนอกนะครับ ส่วนการดีไซน์เพิ่มเติมครับ อย่างคีย์บอร์ดครับ แน่นอนว่าเป็นไฟ อาร์ จี บี แล้วนะครับ ตอบโจทย์สายเกมมิ่งไม่ต้องไปซื้อแป้นพิมพ์แยกให้มันเสียเวลาครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้มีแป้นพิมพ์เป็นแบบ อาร์ จี บี ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนพอร์ตต่างๆครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ฟังทีละพอร์ตเลยนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มีมาให้ หนึ่ง พอร์ตนะครับ พอร์ต ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง มีมาให้ หนึ่ง พอร์ต ยู เอส บี Type C มาให้ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ตนะครับ รวมทั้งหมดมี สี่ พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ มาดูในส่วนของการทำงานกันบ้างดีกว่าครับ แน่นอนว่ารุ่นนี้จะรันด้วยระบบปฏิบัติการ Windows สิบ Home นะครับ หรือว่า Windows สิบ Home ส่วน ซี พี ยู ครับ รุ่นนี้เลือกใช้เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด สี่แปดศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ ซึ่งสามารถ boost ความเร็วสูงสุดได้ที่ สี่จุดสองศูนย์ กิกะเฮิรตซ์เลยนะครับ ส่วน จี พี ยู หรือว่าการ์ดจอที่เราเรียกกันนะครับ ตัวนี้จะเลือกใช้เป็น NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Ti นะครับ เป็นรุ่น หก กิกะไบต์ นะครับ จี ดี ดี อาร์ หก เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องของประสิทธิภาพ ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอกันบ้างดีกว่าครับ ในเรื่องของ ซี พี ยู ครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรองอยู่แค่ สอง ตัวนะครับ นั่นก็คือ Intel Core ไอ เก้า Gen สิบ แล้วก็ เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า แค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นตัวนี้บอกได้เลยว่ากินเรียบจริงๆ เพราะว่า Ryzen เจ็ด สี่แปดศูนย์ศูนย์ เอช เนี่ยผมก็อยากได้พอดีเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีตังค์นะฮะ ซึ่ง ซี พี ยู ตัวนี้บอกได้เลยว่าเหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปตัดต่อก็ได้ หรือว่าคนที่ชอบเล่นเกม แต่จริงๆเล่นเกมมันจะเน้นไปที่การ์ดจอมากกว่าเนาะแต่ว่า ซี พี ยู ตัวนี้ครับบอกได้เลยว่าแรงจริงๆ แรงกว่า Intel Core ไอ เก้า Gen เก้า อีกนะครับคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยแรงจริงครับยอมรับเลยนะฮะส่วนในเรื่องของการ์ดจอครับรุ่นนี้บอกได้เลยว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับในเรื่องของการ์ดจอ ให้ข้อสังเกตนิดนึงครับว่าการ์ดจอตัวไหนเหมาะกับการเล่นเกม สังเกตตัวท้ายครับมันจะลงท้ายด้วย Ti นั่นคือผลิตมาสำหรับการเล่นเกมก็ว่าได้เลยนะครับซึ่งการ์ดจอตัวนี้เนี่ยจะเป็นรองแค่ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เท่านั้นเองนะฮะบอกได้เลยว่าความแรงของมันประสิทธิภาพของมันดีเยี่ยมจริงๆนะครับส่วนแรมครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่แปดกิกเป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ ธรรมดานะครับส่วนหน่วยความจำครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ไม่ธรรมดาจริงเพราะว่าเลือกใช้เป็น เอส เอส ดี เอ็ม ทู นะครับความจุอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เลยนะครับโอ้โหโดย เอส เอส ดี เอ็ม ทู นะครับมันจะช่วยให้เรานะครับเปิดปิดคอมพิวเตอร์ของเราได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับแถมรุ่นนี้ครับความจุที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ใครจะโหลดอะไรมาใช้บอกได้เลยว่าโอ้เต็มที่ครับ ห้าร้อยสิบสอง กิกใช้ไปเถอะ ส่วนการเชื่อมต่อ Network ครับหรือว่า Network Connection นะครับก็จะเป็นการรองรับ Wi-Fi นะครับซึ่งเป็น Wi-Fi หก แล้วก็รองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ สายแลนเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับและก็รุ่นนี้ครับก็มีกล้องเว็บแคมติดมาด้วยในตัวเครื่องนะครับสังเกตได้ว่าส่วนใหญ่โน้ตบุ๊กเกมมิ่งเนี่ยจะไม่ค่อยแถมกล้องเว็บแคมมาให้นะครับถ้าอยากได้เนี่ยก็ไปซื้อเพิ่มเอาแต่ว่ารุ่นนี้ใจดีครับแถมมาให้ด้วยนะฮะการรับประกันหรือว่า service ต่างๆที่เขามีมาให้นะครับรุ่นนี้รับประกัน สอง ปีด้วยกันนะครับซึ่งถือว่าก็โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับ สอง ปีนั้นก็ไม่ได้น้อยหรือว่าเยอะจนเกินไปนะครับบอกว่า สอง ปีก็พอดีครับเหมาะสำหรับโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะฮะส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่ครับตัวนี้จะให้แบตเตอรี่ขนาด สี่สิบแปด วัตต์ครับซึ่ง สี่สิบแปด วัตต์เนี่ยมันเยอะกว่า ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับมันคนละหน่วยกันนะครับวัตต์กับมิลลิแอมป์ให้ไปศึกษากันอีกทีนึงว่ามันต่างกันยังไงนะครับแต่ สี่สิบแปด วัตต์เนี่ยเยอะกว่าแน่นอนนะครับซึ่งเวลาในการเล่นวิดีโอครับรุ่นนี้สามารถเล่นวิดีโอได้ยาวเลยนะครับ ห้าจุดห้า ชั่วโมงใครที่ชอบนอนดูซีรีส์ครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจพอๆกันเลยนะครับโดยรวมๆครับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้จะมีจุดเด่นอยู่ที่ในเรื่องของ ซี พี ยู ครับ ซี พี ยู เนี่ยแรงมากในเรื่องของการ์ดจออย่างที่บอกไปว่าเหมาะสำหรับการเล่นเกมนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของน้ำหนักครับบอกได้เลยว่าเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่น้ำหนักค่อนข้างเบาเลยนะครับเรื่องของค่า refresh rate หน้าจอครับอย่างที่บอกไปว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ยเหมาะกับการเล่นเกมมากๆเลยนะครับและก็การดีไซน์ของรุ่นนี้เนี่ยฝาหลังโอ้โหผมบอกได้เลยว่าสวยบาดใจจริงๆครับจะมีสัญลักษณ์ TUF อยู่ตรงกลาง แล้วก็ตรงมุมครับจะเป็นรูปแบบน็อตที่แบบเขาดีไซน์มาครับโอ้โหผมบอกได้เลยว่าเก๋ๆเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องราคากันบ้างครับโดยรุ่นนี้เปิดตัวในราคา Official ราคาเพียงแค่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับโดยราคาตามช็อปออนไลน์ทั่วๆไปอย่าง เจ ไอ บี หรือว่า เอส วาย เนี่ยตอนนี้ก็เหลือแค่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ ลดไป เก้าสิบ บาทเลยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งจองแล้วก็ซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ ASUS TUF Gaming A สิบห้า คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และก็เช่นเคยครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ และถ้าหากคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์แก่ใครก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ และคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ผม Dream m e r l y Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย